สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม Maxgota นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายการใช้งานการส่ง UART นะครับ โดยการตั้งค่า Register ภายใน MCU Atmega328P นะครับ ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรในการใช้ส่ง UART นะครับผม ในหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ผมได้เขียนโปรแกรมแล้วให้มันส่ง Hello World มาเรื่อยๆนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาเปิด Data Sheet กันก่อนเลยนะครับว่า Data Sheet ของ Atmega328P นี้มันระบุอะไรใช้การใช้งาน Register อย่างไรบ้างนะครับ ฟังก์ชัน UART ต่างๆ ว่ามีหน้าที่อย่างไรก็ท่านผู้ชมสามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็เป็น block diagram ของ UART นะครับผม Clock Generator ของ UART เป็นอย่างไรบ้างก็ท่านผู้ชมก็อ่านทำความเข้าใจได้เลยนะครับ มาดูหัวข้อนี้กันเลยครับ Internal Clock Generator นะครับ The Baud Rate Generator นะครับ สูตรที่วงกลมสีแดงนี้มันจะเป็นสูตรที่ไว้คำนวณค่าอัตรา baud rate นะครับ ค่าอัตรา baud rate มันคืออะไรก็ที่ผมเข้าใจก็มันเป็นเหมือนแบบความเร็วในการสื่อสารของคอมพิวเตอร์ระหว่างคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าการสื่อสารระหว่าง UART เนี้ยมันจะไม่ใช้สาย clock มาเป็นตัวอ้างอิงนะครับ หากความเร็วไม่เท่ากันมันอาจจะทำให้ข้อมูลผิดพลาดได้นะ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็ไปหาอ่านดูเพิ่มเติมได้นะ ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆ พอที่จะใช้งานได้แบบพื้นๆนะครับผม ต่อมาเลยเรามาดูหัวข้อ Frame Format นะครับ การส่งข้อมูล UART มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะก็คือมันเป็น frame bit start 1บิตนะครับ ก็คือส่วนหัวว่ามันจะสื่อสารระหว่างกัน 2 เครื่องเนี้ยมันจะเริ่ม bit start 1บิตนะครับก็คือเป็น 0 หรือเป็น low นะครับ เพื่อให้แบบระหว่าง 2 เครื่องนี้เข้าใจกันว่ามันกำลังเริ่มส่งข้อมูลแล้ว แล้วก็ Data bit 5 บิตหรือ 6 บิตหรือ 7 บิต 8 บิตหรือ 9 บิตนะครับ ก็แล้วแต่งานของท่านผู้ชมว่าจะใช้ขนาดไหน แต่วันนี้เราจะใช้แค่ 8 บิต Data นะครับ มันจะมี Register ไว้ตั้งค่าเลือกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนต่อไปนะ ต่อมาเลยก็เป็น bit parity นะครับ จะไม่มีก็ได้หรือมีก็ได้ ถ้ามีก็จะเป็นคู่หรือคี่นะครับ เพราะว่าไอ้ bit parity นี้เอาไว้ทำหน้าที่ตัวเช็คความผิดพลาดของ Data นะครับผม ส่วน bit stop มันก็จะมีอยู่ 1 หรือ 2 บิต เราก็สามารถเลือกได้นะ bit stop นี้ก็จะเป็น high นะครับผม bit start เป็น low ปุ๊บเมื่อ low 1บิตปุ๊บแล้วมันก็เริ่มส่งข้อมูลกันได้เลยอะไรเงี้ย นี่ก็เป็น frame การส่งข้อมูลนะครับของ UART มันจะเป็นกรอบอย่างนี้นะ ใน Data Sheet ของ Atmega328P มันก็มีโค้ดตัวอย่างมาให้นะครับ ผมขออนุญาตเปิด 2 หน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะประกอบการอธิบายโปรแกรมนะครับ หน้าต่างด้านซ้ายนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมได้เขียนขึ้นไว้นะครับ ไว้ไอ้ส่งเขาเรียกว่าไง ที่ส่ง Hello World เรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่ามันตั้งค่า Register อย่างไรนะ ในคลิปนี้ผมจะไม่ใช้ Arduino Library Arduino นะครับ ผมจะอธิบายในแบบการใช้งาน Register ภายใน MCU เลยนะครับ ว่าใช้งานอย่างไร มาดู ฟังก์ชันแรกเลยครับ Register 2ตัวแรกนี้เป็นตัว Register ที่กำหนดอัตรา baud rate นะครับ สูตรของอัตรา baud rate ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการอัตรา baud rate ที่ 9600 เราจะต้องใช้ค่าที่ใส่ใน Register นี้เท่าไหร่นะครับ ก็คือ Register ตัวนี้นะ ก็คือเป็น Register กำหนดอัตรา baud rate ใช้ 2 ตัวนะครับผม ถ้าต้องการ 9600 ก็คำนวณตามสูตรแล้วก็โหลดค่าเข้าไปในนี้เลย Register 2 ตัวนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น Register กำหนดอัตรา baud rate ที่เอาไว้สื่อสารกันระหว่างคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ มาดู Register ตัวต่อมานะครับ เป็น Register ที่เป็น Control Usage Control and Status Register นะครับ เรากำหนดให้บิตให้มันอนุญาตการส่ง UART นะครับ ก็คือบิตนี้ Register ตัวต่อมาเลยเป็น Register Control Status Register C นะครับ ก็คือตัวนี้ผมกำหนดบิตอะไรบ้างนะ ต้องมาดูกันเลย ก็คือบิตนี้นะครับ เป็น 1 ส่วนตรงนี้นะครับ 110 ใช่ไหมเนี่ย ก็คือ 8 บิต Data นะในเฟรมของการส่ง UART นะครับ ส่วนบิตต่อมาเลยก็คือเป็นบิต stop นะครับ ผมเลือกให้มันเป็นก็คือบิตตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ใน Data Sheet ก็จะเป็นตัวนี้บิตที่ 3 ผมเลือกให้มันเป็น 0 นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือบิต stop เท่ากับ 1 บิตนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตั้งค่าใน Extreme Burner อีกนะว่ามันจะสื่อสารกันได้อย่างไรนะ บิตตัวต่อมาเลยเป็นบิต parity ผมให้มัน disable เลยนะครับ คือตัวนี้ 00 ก็คือบิตตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการเช็ค parity นะ ส่วนบิตต่อมาเลยก็เป็น 00 เหมือนกันก็ asynchronous usage นะครับ ก็คือการสื่อสารแบบ asynchronous ในฟังก์ชันของการตั้งค่า UART เริ่มต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เราควรจะตั้งค่า ต่อมาเลยเป็นฟังก์ชันการส่ง UART นะครับ ว่าเราต้องตั้งค่าบิตอะไรบ้าง มันก็คือ register ของตัวนี้นะครับ UCSR 0A นะครับ เป็น Register Status Register A นะครับ เอาไว้บ่งบอกสถานะว่าบิตไหนที่เราควรเช็คนะครับว่าก็คือบิตนี้บิตที่ 5 นะครับ เราต้องเช็คคอยเช็คบิตนี้เรื่อยๆนะครับ เวลาเราจะก่อนเราจะส่งว่าใน register ข้อมูลนั้นนะมันว่างเปล่าหรือเปล่านะครับ ก็คือมันไม่มีข้อมูลใน register ตัวนั้นนะมันถ้ามันมีอยู่มันแสดงว่ามันก็กำลังส่งข้อมูลหรือรับข้อมูลอยู่นะครับ ถ้ามันไม่มีก็ให้คำสั่งต่อไปก็คือโหลดค่าเข้าไปใน Register Data นะครับ Register ตัวนี้มันทำหน้าที่ buffer ข้อมูลที่เราจะส่งก่อนเราจะส่งนะครับ เราจะต้องโหลดข้อมูลเข้าไปใน Register ตัวนี้เมื่อตั้งค่าเสร็จนะครับผม จากที่ผมสังเกตมานะครับว่าการส่งและการรับ UART นั้นมันก็จะใช้ Register ตัวเดียวกันนะ คลิปนี้ก็เป็นการส่ง UART แบบธรรมดาธรรมดาก็คือส่ง Hello World มาดูฟังก์ชันต่อมาเลยครับ เป็นฟังก์ชันที่ส่งเป็นข้อความนะครับ มาดูmain โปรแกรมของเรานะครับผม ฟังก์ชันแรกก็คือเป็นการตั้งค่า UART ว่าเราจะใช้งานอย่างไรนะ ผมได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ delay delay แล้วก็วน loop ใน while loop นะครับ ใน while loop ก็จะส่ง ตอนนี้เราก็มาโปรแกรม Tera Term เป็นโปรแกรมที่สื่อสาร UART นะครับที่ผมใช้ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเสียบบอร์ด Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าไฟกระพริบอยู่นะ แล้วเปิดโปรแกรม Tera Term มาขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกติ๊ก serial นะครับผม คอมก็ตามนี้เลย โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่ามันส่งมาแล้ว เดี๋ยวไปดูการตั้งค่านะครับ ไปที่ Setup Serial Port นะครับผมท่านผู้ชมต้องตั้งค่าตามนี้นะ เพราะว่าตามบิต Register เลยก็คือผมไม่มี parity นะ ที่ผมตั้งค่าไว้ แล้วก็บิต stop 1 บิตนะ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็บิต data 8 บิตนะครับผม แล้วก็ความเร็ว 9600นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นอัตรา baud rate เป็นค่าอื่นจะเป็นยังไงนะ จะสังเกตได้ว่ามันส่งข้อมูลมาผิดเพี้ยนนะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าการสื่อสารแบบ asynchronous จะต้องใช้ความเร็วที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ตั้งค่าประมาณนี้ เราจะใช้โปรแกรม Teraterm ครับ โปรแกรมนี้ก็ทำหน้าที่การสื่อสาร UART นะครับผม เข้าสู่จอ Terminal นะ หรือท่านผู้ชมสามารถใช้ Arduino Terminal ได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม หากใครจะใช้งานใน Arduino ก็ได้นะ หากใครอยากจะทำแบบเชี่ยวชาญเลยก็แนะนำให้ใช้งาน Register เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถเขียน library เองได้นะ หากเรารู้หลักการใช้งาน Register MCU แล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาเขียน library ก่อนแล้วเราถึงจะใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับผม ใช่ก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ